ก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ผมก็ช่างพลเนาะหน้าไม้ปืนยิงปลา และงานพานท้าย วันนี้ผมก็จะเอาผลงานพานท้ายมาให้ชมนะครับ เป็น <coughs> ไม้มะค่าแต้กับไม้ประดู่และไม้ขี้เหล็ก สามตัวบนนะครับสามตัวบนจะเป็นไม้มะค่าแต้นะครับ สามตัวบนจะเป็นไม้มะค่าแต้ ส่วนตัวแดงออกแดงๆหน่อยก็จะเป็น ไม้ประดู่นะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ที่แลบขาวดำ ในลายตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็ก <coughs> ตัวล่างสุดก็เป็น ไม้ประดู่ นะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อของผมเนาะ 062-992-3213 นะครับ ย้ำนะครับ 062-992-3213 นะครับ ตัวเดียวกับ ID Line นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ รูปทรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆนะครับ นี่ ลายใกล้ๆ นี่ส่วนสามตัวนี้เป็นไม้มะค่าแต้ สวยนะครับ ถัดมาก็จะ <coughs> เป็นไม้ประดู่แล้วครับ ไม้ประดู่ขี้เหล็ก แล้วก็ประดู่เหมือนกัน นี่ ประมาณนี้ครับ รูปทรงเต็มๆก็ประมาณนี้ ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อตัวเดียวกับ ID Line เลยเบอร์โทร 062-992-3213 นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้